เชื่อว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์กับคุณครูหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ โดยเฉพาะคุณครูที่อาจจะไม่มีเวลาเพียงพอในการสร้างใบงานเอง การนำใบงานของคุณครูท่านอื่นมาใช้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ยอดเยี่ยมมาก ๆ ไปเรียนรู้กันในคลิปนี้ครับ Top Worksheet episode ที่ 8 นี้นะครับ เราจะมาค้นหาใบงานของคุณครูที่แบ่งปันเอาไว้ในเว็บไซต์นี้นำไปใช้เพื่อส่งให้กับนักเรียนนะครับ ประหยัดเวลามาก ๆ เลยครับผมสวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย โดยเฉพาะคุณครูนะครับเข้าสู่ช่อง Teachdent Share และนี่คือ episode ที่ 8 ของเว็บไซต์ Top Worksheet สร้างใบงานออนไลน์เพื่อเสริมประสิทธิภาพการเรียนการสอนนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้สิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆนะครับ แต่ก่อนจะไปเรียนรู้เนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ อย่างแรกเลยนะครับเราก็จะต้องเป็นสมาชิกแล้วก็ลงทะเบียนเข้าเว็บไซต์ Top Worksheet มาให้เรียบร้อยนะครับ เพราะถ้าเกิดเรายังไม่ได้เป็นสมาชิก และยังไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยเวลาเราส่งใบงานไปให้กับนักเรียนเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคะแนนได้นะครับ หลังจากที่เราทำ2ขั้นตอนที่บอกแล้วนะครับ เราก็จะไปที่เมนูค้นหาใบงานทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะมีใบงานเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ที่เราสามารถที่จะค้นไปใช้งานได้นะครับเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะค้นหาด้วยข้อความก็ได้ ค้นหาด้วยข้อความเนี่ยมันก็ดีตรงที่มันจะเฉพาะเจาะจงเรื่องเลยนะครับ แต่ในบางครั้งเนี่ยพอเราค้นหาแบบนี้เนี่ยหลายครั้งนะครับคุณครูที่เขาสร้างใบงานนะครับเขาอาจจะไม่ได้พิมพ์ชื่อตรงกับที่เราค้นเป๊ะๆนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราค้นเนี่ยให้ค้นเป็นคำสั้นๆ ไม่ต้องเจาะจงมากนะครับ ค้นกว้างๆไว้ก่อน แล้วก็คำค้นนั้นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้ไปค้นหานะครับ แล้วก็ไปเลือกดูว่าใบงานที่เราต้องการจะนำไปใช้เนี่ยมันตรงกับเรื่องของเราไหมนะครับ มีข้อคำถามมีแบบนะครับ มันเหมาะสมกับระดับชั้นของเราหรือเปล่านะครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังสามารถกรองแบบอื่นก็ได้นะครับเนี่ยครับอย่างเช่นเลือกวิชา เลือกภาษาก่อนนะครับ เลือกวิชานะครับ อย่างเช่นผมจะลองเลือกนะครับ ตัวอย่างเป็นวิชาเทคโนโลยี เลือกหน่วยเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเลือกแล้วมันก็จะแคบลงอีก ประเทศนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ระดับชั้นนี่นะครับ อย่างเช่นผมต้องการเลือกเป็นป.4 นะครับ ก็จะกดในลักษณะแบบนี้แล้วลองกดค้นหานะครับ มันก็จะทำการค้นหานะครับตามตัวกรองนะครับที่เราได้ทำการเลือกไว้แบบเมื่อกี้นี่นะครับ มันก็จะไม่ขึ้นใบงานของป.อื่นละจะขึ้นของเฉพาะป.4 เท่านั้น แล้วหน้าที่ของเราเนี่ยก็คือการ กดเข้าไปดูในใบงานนั้นๆนะครับว่ามันตรงกับที่เราต้องการไหมนะครับ มันสอดคล้อง กับเรื่องที่เราสอนหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวข้อจำกัดของการนำใบงานของคุณครูท่านอื่นมาใช้เนี่ยผมจะพูดตอนท้ายคลิปก็แล้วกัน ซึ่งมันมีอยู่ประมาณ 2-3 เรื่องที่เราต้องนำเข้ามาเพื่อพิจารณาดูว่าเฮ้ยใบงานที่เราจะนำเลือกไปใช้เนี่ยมันต้องเช็ค 3 ข้อนี้ก่อนที่จะนำไปใช้นะครับ โอเค ในที่นี้ผมจะลองเปิดแท็บใหม่นะครับ แล้วก็ลองดูใบงานนะ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสามารถประหยัดเวลาได้นะครับ บางครั้งเราอาจจะ ยังยุ่งนะครับ หรือว่าไม่มีเวลาในการสร้างใบงานด้วยตัวเองเนี่ย การเลือกใบงานของคุณครูท่านอื่นไปใช้เนี่ย ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ใช้ได้เลยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเกิดเทียบกันแล้วกับการสร้างใบงานเองเนี่ย มันจะ ไม่สามารถเทียบกันได้ด้วยซ้ำนะ เพราะว่าการสร้างใบงานเองเนี่ย มันก็จะเป็นการที่เราทำด้วยตัวเองทั้งหมดออกแบบเองที่ทุกอย่างนะครับ มันก็จะตรงกับความต้องการของเรามากที่สุด ประหนึ่งเหมือนกับว่าเราได้ ซื้อของนะครับ แล้วก็มาสร้างบ้านเองอะไรแบบนั้นนะครับ มันก็จะมีเรื่องของความภาคภูมิใจด้วยนะ หลังจากที่เรามีการค้นหาใบงานและตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมอบหมายนะครับ ภาระงานให้กับนักเรียนได้เลย หลังจากที่เรากดเข้ามาใบงานแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็กดมอบหมายภาระงานให้กับนักเรียนที่ปุ่มนี้นะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการเลือกกลุ่มนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราได้มีการพูดถึงไปแล้ว ทุกท่านก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูในคลิปที่ผ่านมาได้นะครับ ซึ่งผมจะไม่อธิบายอะไรมากก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็กดมอบหมายภาระงานได้เลยนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ คุณครูก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้แหละนะครับ ไปให้กับนักเรียนในช่องทางต่างๆ ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับ Facebook Group ไม่ว่าจะเป็น LINE ห้อง ไม่ว่าจะเป็น Padlet หรือจะใช้เป็น QR Code แล้วก็ให้นักเรียนสแกนผ่านจอทีวีหรือว่า โปรเจคเตอร์ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะคัดลอกแล้วก็จำลองตัวเองเป็นนักเรียนสัก 2 คนนะครับ เพื่อที่จะทำใบงานเข้ามา และเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูคะแนนกันนะครับ ตอนนี้จำลองตัวเองเป็นนักเรียนก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาจำลองทำใบงานกันนะครับ ใบงานนี้น่าสนใจนะครับ รวบรวมรูปแบบ 3 รูปแบบเอาไว้ใน 1 ใบงานนะ ก็คือแบบลากวาง แบบพิมพ์ตอบแล้วก็แบบถูกผิดตรงนี้นะครับ ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะ โอเคนะครับ ผมจะลองใส่ดูนะครับ อันนี้ลองเป็นมานะนะ ใจดีนะครับ โอเค แล้วก็กดเสร็จแล้ว นี่นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ อีกคนนึงนะครับ ผมจะทดลองทำแล้วก็มีส่วนที่ผิดด้วยนะ โอเคนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะมีโฆษณาเยอะนิดนึงนะครับ ลองทำแบบผิดๆถูกๆสลับกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เสร็จแล้วนะครับอันนี้เป็นมานี มีใจนะครับโอเคแล้วก็กดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้จะได้ 5.7 เต็ม 10 นะครับทีนี้หลังจากที่นักเรียนทำใบงานเรียบร้อยแล้วคุณครูจะไปดูคะแนนของนักเรียนตรงไหนและมีอะไรที่จะต้องระมัดระวังบ้างไปดูครับ เวลาที่คุณครูจะดูคะแนนของนักเรียนเนี่ยผมแนะนำให้กด reload ก่อน1ครั้งนะครับแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าที่กลุ่มของฉันเนี่ยเมื่อมีอะไรนะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่านักเรียนส่งคำตอบเข้ามาเนี่ยที่กลุ่มของฉันนะครับที่ชื่อของกลุ่มเนี่ยมันจะมีนะครับคล้ายๆการแจ้งเตือนนะครับหรือว่า notification เนี่ยขึ้นมาว่ามีคำตอบเข้ามาแล้วกี่คำตอบนะครับซึ่งตรงนี้เขียนว่า2แล้วก็ new นะครับเราจะกดเข้าไป1ครั้งนะ ก็จะเห็นตรงนี้นะครับสิ่งที่เราต้องระวังอย่างหนึ่งเลยก็คือคำตอบเหล่านี้เนี่ยจะถูกลบหลังจาก15วันนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้คุณครูเนี่ยส่งออกเป็น Excel นะครับไม่แน่ใจว่าส่งได้กี่ครั้งนะครับสำหรับเป็นฟรีๆหรือว่านะครับทำการบันทึกคะแนนเอาไว้ก่อนก็ได้นะครับข้างนอกนะ เราจะได้ดูตรงนี้นะครับแต่ก็จะเห็นนะครับว่าหลังจากที่นักเรียนส่งเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเราจะสามารถที่จะดูคะแนนได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่กดที่ กลุ่มของฉันชื่อกลุ่มตรงนี้นะครับก็จะเห็นคะแนนชัดเจนเลยถ้าใบงานนั้นเนี่ยเป็นใบงานที่สามารถตรวจคะแนนได้อัตโนมัตินะครับก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้เวลาครูเห็นชื่อแล้วก็บันทึกเก็บไว้นะครับที่ ส่วนของการเก็บคะแนนของคุณครูนะครับไม่ว่าจะเป็น Excel Word PowerPoint หรือระบบเก็บคะแนนต่างๆนะครับหรือจะลองกดส่งเป็น Excel ตรงนี้ก็ได้ ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถที่จะส่งออกได้กี่ครั้งนะครับแต่เชื่อว่าตรงนี้ก็สามารถกดได้นี่นะครับอ๋อได้แต่พรีเมียมนะครับทีนี้นะครับไปดูข้อควรระวังสักนิดนึงว่าเวลาเรานำใบงานของคุณครูท่านอื่นมาใช้เนี่ยมันมีสิ่งที่เราต้องระมัดระวังและตรวจสอบอะไรบ้างไปดูครับสุดท้ายของคลิปแล้วนะสำคัญมากๆเลย แน่นอนครับการนำใบงานของคุณครูท่านอื่นมาใช้เนี่ยนอกจากไอเดียที่เราจะได้เห็นในการสร้างใบงานแล้วนะครับก็คือเรื่องของความสะดวกรวดเร็วแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อที่เราควรระมัดระวังอยู่เหมือนกันนะครับหนึ่งเลยคำแนะนำก็คือไม่ว่าจะใบงานอันไหนก็ตามนะครับของใครก็ตามหรือระดับชั้นไหนนะครับแนะนำให้คุณครูเนี่ยทำการลองทำใบงานนั้นก่อนโดยทำให้ได้คะแนนเต็มนะครับแล้วดูซิว่ามันได้คะแนนเต็มจริงไหมหรือไม่ได้ถ้าได้คะแนนเต็มเนี่ยเราก็พิจารณาเลือกนำมาใช้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดทำแล้วเกิดไม่ได้คะแนนเต็มเนี่ยเราก็จะได้หลีกเลี่ยงใบงานนั้นนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยใบงานที่หลายๆท่านแบ่งปันไว้เนี่ยอาจจะมีการใส่เฉลยผิดก็ได้หรือบางทีอาจจะไม่ได้ดูที่ละเอียดชัดเจนพอจึงทำให้ เฉลยที่อาจจะถูกเนี่ยมันกลายเป็นผิดนะครับกับอีกอันนึงก็คือในส่วนหัวของใบงานเนี่ยลืมเปิด ไม่นับเป็นคะแนนนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เด็กเนี่ยทำใบงานยังไงยังไงก็ไม่มีสิทธิ์ได้คะแนนเต็ม เพราะฉะนั้นข้อ1นะครับอยากให้คุณครูเนี่ยลองทำใบงานให้ถูกต้องทั้งหมดเสียก่อนนะครับ เพื่อที่จะ มั่นใจว่าใบงานนำไปใช้ได้จริงๆนะครับ 2 พิจารณาความสอดคล้องกับเนื้อหาของเรานะครับ ว่าเฮ้ยเราเข้าไปดูใบงานแล้วมันสอดคล้อง มันตรงกับวัตถุประสงค์ มันตรงกับเรื่องของเราจริงนะ เราก็สามารถที่จะเอาตรงนี้เนี่ยมาประกอบการพิจารณาได้ 3 นะครับ ไปดูใบงานว่าใบงานนั้นมันเป็นแบบ สาธารณะหรือว่าแบบพรีเมียมเท่านั้นที่จะใช้ได้นะครับ และ 4 เมื่อกี้ได้มีการพูดไปแล้วนะครับ ก็คือเมื่อนักเรียนส่งคำตอบเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ย 15 วันตรงนี้เนี่ย ให้เราทำการบันทึกเก็บเอาไว้ข้างนอกให้เรียบร้อย เพราะไม่งั้นนะครับเราจะต้องส่งไปให้กับนักเรียนทำใหม่ทำซ้ำเนี่ยก็อาจจะเกิดเป็นปัญหาตามมานะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยในการเรียนรู้เกี่ยวกับการค้นหาใบงานของคุณครูท่านอื่นนะครับนำไปใช้เพื่อประหยัดเวลานะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ตามนะครับ ยังไงก็ยังสนับสนุนให้คุณครูเนี่ยได้สร้างใบงานเป็นของตัวเองนะครับ และมันจะมีความรู้สึกที่แตกต่างออกไป ส่วนจะแตกต่างยังไงนั้นผมขอไม่พูดก็แล้วกัน สิ่งนี้ต้องสัมผัสด้วยหัวใจของทุกท่านเองนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent shared ด้วย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวีดัสสวัสดีครับ อย่าลืมลองไปทำใบงานนะครับ